ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สบายดีไหมเอาบองโอน
เจ้าอย่าไถนะ
<laughs> อ่ะพี่น้องเออคลิปนี้นี่ จะพามาดู เขากอกข้าวพี่น้อง พนักงานกอกข้าว เพิ่งจะตากแห้งสามวันพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ข้าวก็แห้งพอดีพี่น้อง แห้งพอดี ไอ้เจ้าของเขาบอกว่า ปุ่นเจ้าของเพิ่นเจ๊เพิ่นเพิ่นว่า อันนี้สามไร่กว่าเขาใส่ปุ๋ยไปห้ากระสอบเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ใครจะทำตามก็ทำเลยเด้อนี่พี่น้อง
ปุ๋ยทิพย์ด้วยจ้า ใคร
สามไร่สามไร่กว่าบ่
สามไร่สามงานจ้า
สามไร่สามงานใส่ไอใส่ปุ๋ยห้ากระสอบพี่น้อง พี่
ปุ๋ยทิพย์สองถุงจ้า
อืมไม่ต้องโฆษณาให้เขา
ปุ๋ยทิพย์สอง
<laughs> ไม่ต้องโฆษณาให้เขาเราไม่ได้ค่าโฆษณา
ไม่เอ็กเอ็กบอกว่า ปุ๋ยทิพย์สองกระสอบบอกเอ็ก
<laughs>
บอกเอ็กว่าปุ๋ย
นี่พี่น้องพี่น้องก็บวกลบคูณหารเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะพี่น้องว่าจะได้กี่กระสอบนี่ กระสอบยูเรียนั่นนี่พี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดานะนี่
มาทำอะไร
กับพี่น้องก็คำนวณดูเอาอ่ะ ไอ้ปุ๋ยกระสอบละพันนะพี่น้อง ปุ๋ยกระสอบละพันอ่ะ ใช่ไหม
สองสี่พันสอง
พันสองพูนน่ะพี่น้อง
พันสองแปดสิบบาท
พี่น้องก็คูณเอาน่ะ อาเฉลี่ยก็ยูเรียยูเรียเท่าไหร่แปดร้อยมันบ่
เรียแปดร้อยห้าสิบ
อ่าแปดร้อยก็ปุ๋ยปุ๋ยไออีกอันนึงก็แพงหน่อยก็พันกว่าบาทก็เฉลี่ยเอากระสอบละพันเอา อ่าเฉพาะค่าปุ๋ยพี่น้อง
หนูว่าจะเย็บแต่หนูยังไม่เอาเข็มเลยให้แต่อินมาเย็บ
เฉพาะค่าปุ๋ยก็ห้าพันแล้วพี่น้อง <laughs> เฉพาะค่าปุ๋ยที่ห้าพันแล้วนะนาสามไร่กว่าเนี่ย
ค่าไถกะไถดำ
ค่าไถอีก ค่าไถก็เหมารวมพี่น้องทั้งทั้ง ทั้งรอบแรกแล้วรอบสองปั่นก็ รวมเป็นก็ไร่ละห้าร้อยแม่นบอ ใช่ไหม
สามสามห้า นี่งวดนี้
ไร่ละห้าร้อย แล้วก็ ค่าเกี่ยวพี่น้อง
สอง
ค่าเกี่ยวไร่เท่าไหร่ไร่ละพันใช่ไหม
หกร้อยจ้า
<laughs> ไร่ละหกร้อยเนาะ เออ การนี่แหละพี่น้อง เอ่อ
ก็ได้เหลืออย่างด้วยจ้า
<laughs> การพี่น้องไอ้คลิปนี้นี่ จะมาพูดถึงไอ้ อีกอันนึงพี่น้อง ราคาข้าวพี่น้อง ถ้าใครจะเอาข้าวไปขายนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิเอาข้าวไปขายช่วงนี้นี่
บาทได้พี่น้อง
แถวบ้านผมนี่ ข้าวสดพี่น้องข้าวสดเขาขึ้นป้ายว่าสิบเอ็ดบาท ข้าวสดนะพี่น้องคือเกี่ยวสดๆแล้วเอาไปขายเลยเนี่ยยังไม่ได้ตากนะ แต่มื้อนี้พี่น้องวันนี้นี่ผมเอาเอาข้าวในข้าวที่ตากแห้งแบบเนี้ย ตากแห้งแล้วน้ำหนักมันก็ลดแล้ว ผมเอาไปล่องผมว่าสิขายพี่น้อง ผมให้เขาชั่งน้ำหนักเบิง เราถามเขาว่าราคาจักบาทเขาให้จักบาท พี่น้องลองทาย ข้าวสดข้าวสดเนี่ยราคาเต็มเนี่ยสิบเอ็ดบาทพี่น้อง ถ้าขี้เหร่กลางๆหน่อยก็สิบบาท ถ้าขี้เหร่สุดๆนี่คือได้เก้า เก้าบาทได้พี่น้อง ข้าวสดนะ แต่พี่น้องข้าวแห้งนี่ ข้าวแห้งนี่เขาติดป้ายเท่าไหร่นะยายรัตสิบสี่บาทบ่
สิบบาท
สิบสี่บาทนะพี่น้อง
สวยไม่มีสีแดง
ไม่มีไม่มีไม่มีสีแดงปนนะพี่น้อง
สวยมาก
สิบสี่บาท พี่น้องคิดเบิ่งผมตากข้าวเรียบร้อยเนี่ยผมเสียเวลาสามวันนะพี่น้อง
เอ๊ะไปถ่ายตรงนั้นด้วยที่ไปสีมาวันนี้ไปดูซิสวยไหม
ฮะ
นั่นน่ะ
เออเดี๋ยวคลิปต่อไป
หน้าประตู เออนั่นแหละ
เดี๋ยวคลิปต่อไป เอาคลิปนี้ก่อน
เอาดูข้าวนี่แบบนี้ที่เขาไปสีมาเนี่ย
เออ นั่นแหละ
ที่ใส่ปุ๋ยหมดไปห้าปุ๋ยเนี่ย
อีกแล้ว อีกแล้ว ห้าปุ๋ยอีกแล้ว โฆษณาจังเลยห้าปุ๋ยเนี่ย นี่ผมเอาไปขายวันนี้นะพี่น้อง ผมตากเรียบร้อยนะสามวันทั้งเสียเวลาทั้งเสียเสียเวลาเสียค่าน้ำเสียเหงื่อโอ้เสียเวลาพี่น้อง แล้วน้ำหนักข้าวก็ลดอีก เขาติดป้ายว่าสิบสี่บาทพี่น้อง ผมเอาไปขายพี่น้องฮูบอกเขาให้เท่าไหร่
ผมมาสิเศร้า
เขาให้สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะพี่น้อง โอ้ยเกิน ไอ้ข้าวข้าวแห้งเนี่ยเขาให้สิบเอ็ดบาทห้าสิบแล้วพี่น้องคิดเบิงถ้าข้าวสดนี่ ข้าวสดนะสิบเอ็ดบาท คือมันต่างกันแค่ห้าสิบสตางค์นะพี่น้อง
อันเราเศร้าเฮ็ด
เบิง ดูเขากดราคาพี่น้อง ผมก็เลยว่าโอ้ผมบอกว่าโอ้เศร้าเศร้าไปนี่ผมบ่ขายผมบ่ขาย เออกะ เพราะว่าอย่างช่วงนี้นะพี่น้อง ช่วงนี้น่ะ ถ้าถ้าเราจะขายข้าวเนี่ย พยายามพี่น้อง พยายามขายสดไปเลยพี่น้อง ขายสดไปเลยคุ้มกว่า ถ้าพี่น้องเนี่ยจะตากข้าวแล้วเอาไปขายเป็นข้าวแห้งเนี่ย
ได้ยังมาได้
สมมุติเขาติดป้ายข้าวแห้งสิบสี่บาทแต่พี่น้องอย่าหวังว่าสิได้สิบสี่บาทพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้นี่ข้าวมันหลายข้าวมันเยอะพี่น้องเขากับ เจ้าของโรงสีเขาก็กดราคาเขาได้พี่น้อง เออเขาก็กดราคาเรา เพราะว่าเขามันหลาย ใช่ไหมยายรัตอะไรที่มันเยอะๆมันก็ใช่ไหม
เขาอยากให้เราเท่าไหร่เขาก็ให้
แมน เพราะว่ามันข้าวมันเยอะพอมันเยอะแล้วมันคนเขาไอ้เจ้าของเขาก็มีตัวเลือกนะพี่น้อง คือเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่เขาก็กดราคาเขาเต็มที่เลย เออแต่ถ้าใครจะเอาข้าวแห้งไปขายนะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สิเอาข้าวแห้งไปขายที่เฮาตากเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาไว้ขายปีหน้าดีที่สุดพี่น้อง เอาไว้ขายปีหน้าจะดีที่สุดเลย อืม เพราะว่าถ้าเราขายปีนี้เนี่ยพี่น้องก็เหมือนเหมือนที่ผมเอาไปขายวันนี้ผมผมเศร้าขายผมบ่ขายเลย เขาถามเขาถามผมนะ บอกว่าให้สิบเอ็ดบาทห้าสิบ จะขายบ่ เขาถามแบบนี้ผมนะ ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอาไว้ก่อนผมว่าสิผมก็เลยขับรถขึ้นมาเลย ผมบ่ขายเลย โอ้ก็มันก็เกินเนาะ ให้ให้ต่างจากข้าวสดแค่ห้าสิบสตางค์นะพี่น้อง โอ้ย ข้าวสด ข้าวสดนี่ ผมเอาไปขายเมื่อไอ้ที่ผมลงคลิปให้ดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ได้สิบบาทพี่น้อง เออ ได้สิบบาท แถมน้ำหนักก็เยอะด้วย แม่นบ่ได้ตั้งตันเก้าน่ะ แล้วคิดดูอ่ะข้าวที่ผมลองเอาไปขายวันนี้ แต่ผมยังบ่ทันได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งผมตากแห้งเรียบร้อยแบบนี้แหละ ผมกรอกใส่ถุงเรียบร้อยแบบนี้แล้ว ผมว่าจะเอาไปขายลองดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ เห็นเขาติดป้ายสิบสี่บาทนะแต่ผมก็อยากลองเอาไปขายให้ลองเบิ่งว่ามันสิได้สิบสี่บาทเต็มบ่โอ้โหสิบเอ็ดบาทห้าสิบพี่น้องเออสรุปก็คือผมก็เลยไม่ได้ขายเลยเพราะว่ามันถูกเกินพี่น้อง ผมก็เลยคลิปนี้ก็เลยมาฝากเตือนกันพี่น้องมาฝากเตือนกันว่า ถ้าใครตากข้าวเสร็จแล้วในช่วงนี้น่ะบ่ต้องเอาไปขายพี่น้องอย่าเอาไปขายเก็บไว้ขายปีหน้าช่วงกรกฎาสิงหากันยานู่นน่ะดีที่สุด ให้มันได้ราคาสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดบาทช่วงนั้นนะพี่น้อง เอาไว้ขายช่วงนั้น สำหรับใครที่ตากแล้วนะพี่น้องเออถ้าใครอยากขายในช่วงนี้ก็คือขายข้าวสดเท่านั้นพี่น้อง ขายข้าวสดเท่านั้นมันสิได้ราคาดี เออกะโอเค คลิปนี้กะไม่มีอะไรมากมายมาเล่าสู่กันฟังพี่น้อง แล้วก็มาอัปเดตราคาข้าวสู่กันฟังว่าไอ้บ้านผมก็ปีนี้ก็ช่วงนี้ก็ราคาข้าวก็ยังทรงๆพี่น้อง ข้าวสดก็สิบเอ็ดบาทห้าสิบข้าวแห้งก็สิบสี่บาท แต่ไปขายจริงๆก็ได้ไม่ฮอดหรอกพี่น้องได้บ่ถึงดอก อืมโอเคพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับผม